สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาสร้างบ้านอีกแล้ว นี่ สี่ทุ่มสี่ 21 มีนา เปิดมาก็มืดเลย มา ต้องวางเตียงไว้สักหน่อย มีแบบหลายแหละ เตียงเหรอ วางไว้สักตรงนี้ก็ได้ 1 เตียง อ้าว แล้วเมื่อกี้วางทับไอ้บล็อกไม้ไปเหรอ นี่นะ แล้วก็กำลังจะสร้างบ้านใหม่อีกแล้ว มีแต่สร้างบ้านเพ แล้วก็บ้านก็ไม่ได้แบบอะไรนะ ก็ไม่ได้ทรงใหม่ๆเลยนะ ทรงคล้ายๆเดิมอ่ะ ก็ไม่มีคลิปลงก็เลยมาอัดต่อเนี่ย นั่นแหละ ตามความจริงเลยนะ มาเอาเป็นไม้โอ๊กดีกว่า 1 2 3 แบบนี้มา แล้วก็แบบวางแบบนี้ไปเลย ตรงนี้ด้วย ได้ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกัน โครงก็สร้างมาแล้วนิดหน่อยนะเมื่อกี้ ได้ อ้าว เอาเปลี่ยนใหม่มาไงเมื่อกี้อ่ะ โอ้ อันนี้ข้างหน้าบ้านแล้ว ใส่ประตูมันต้องมาทางนี้ไหม ใช่ วางแบบนี้ โอ้ย วางผิด วางผิด ตรงนี้ก็วางแบบผิดเหมือนกัน แล้วก็รั้ว อ่ะ ไม้สนดีกว่าไหม ไม้สนก็ได้ เคยสร้างแล้วไหมอ่ะ แบบนี้ บ้านแบบนี้ อ๋อ มันต้องวางมาเพิ่มอีกบล็อกหนึ่ง มันเตี้ยเกินแบบนี้อ่ะ แล้วก็นี้ อ่ะ ครบแล้ว เออ ก็สวยอยู่เฮ้ย มันเหมือนบ้านหลังนี้ไหมวะ เดี๋ยวไปดูก่อน นี่ คล้ายๆหลังนี้เลยอ่ะ สร้างแบบคล้ายๆเลย แต่ว่าคนละแบบ มา แล้วก็เอาแบบปิดหลังคา เอาแบบสีอะไรดีวะ เอาไม้นี่ได้ไหมอ่ะ ไม้ อะไรนะ ไม้จังเกิล เออ ได้แหละ มา วางแบบ อะไรอ่ะ โอ้ แบบกี่รอบวะ วางรอบๆเลยแบบง่ายๆ อ่ะ คลิปนี้ลงวันที่ 27 นะ 27 มีนา อ่ะ แล้วก็มาอีกรอบหนึ่ง ปิดมาเลย อ๋อ เดี๋ยวก็ต้องปิดข้างบนอีกทีนึง ด้วยบล็อกไม้ จังเกิล เออ ก็ต้องปิดข้างในมาอยู่ดีเนาะ เออ ใช่ โอ้ย อ่ะ มาได้แล้ว แล้วก็บล็อกไม้นี้มา โอเค ได้อยู่ มันสามารถเอาขึ้นไปสุดได้เลยนะ แต่ว่าประมาณนี้พอแล้วมั้ง โอ้โห ทรงแบบ มา แล้วก็ประตู เอาเป็นไม้ ไม้นี่ก็ได้ ไม้สีขาว ไม้เบิร์ด กระจก เอาเป็นสีใสนี่แหละ อ่ะ สีใส โอ้ย วางผิดไปข้างนอก โอ้ย ตายแล้ว วางผิดกี่วะ อ่ะ โอเค แล้วก็ปักไฟ อ่ะ มีเตียงให้ก็เป็นเหมือนบ้านเช่าบ้านอะไร เป็นหมู่บ้านนะ จะทำเป็นหมู่บ้าน เผื่อมา2คน วางแบบนี้ก็ได้ โอเค แล้วก็มันสมควรมีทางมาอีกไหม ไม่ต้องมีทางมาก็ได้นะ อ่ะ ประมาณนี้แหละได้แล้ว บ้านหลังนู้นคือใหญ่ตลอดกาลมาก อยู่เป็นบ้านใกล้เคียงกันเลย อันนี้อยู่หลังบ้านอันนี้ ส่วนอันนี้ก็อยู่หลังบ้านอันนี้นะ แบบหลายไปหมดเลย อ่ะ วางเป็นใบไม้หน่อยก็ได้ นิดหน่อยก็ดีนะ หนึ่ง โอ้ย วางมาจากข้างหลังก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ให้เท่ากัน เท่าแล้ว ได้แล้ว ไฟหน้าบ้านมีด้วย แล้วก็ เอา ต้นอ้อย ต้นอ้อย วางสักตรงข้างในนี้ดีไหม แต่ว่ามันไม่ได้อะ เพราะว่ามันเป็นบันได เดี๋ยวมันก็เห็น ให้เห็นตรงนี้ไม่เป็นไรหรอก มา สักกี่ต้น หรือว่าจะปลูกหมดเลย อ๋อ น้ำด้วยดิ น้ำแล้วก็อ้อย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ มันก็จะอยู่ข้างในฟ้าอยู่เลย อ่ะ ปรับ เอ้ย ปลูกประดับตกแต่งหน่อยนะ พูดผิดเป็นปรับ อ่ะ ก็ได้แล้วนะ ได้เพิ่มมาอีกหลังหนึ่ง ทุกคนจะเห็นหลายหลังแหละ <laughs> แล้วก็ซ้ำกันแบบหลายหลังมาก ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวแคปหน้าจอก่อน เพราะว่าเอาเป็นหน้าปก อ่ะ ได้แล้ว แล้วก็ก่อนอื่นตกแต่งสักนิดไหม มันนอกจากนี้มันต้องมีอะไรอีกอะ ตู้เสื้อผ้า ไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าหรอก ตู้เก็บของอะไรอย่างนี้ มันเหมาะสำหรับไม้สนเนี่ยประตู เอาแบบยังไงดีวะ มีแบบนี้ก็ได้ โอ้ แล้วก็ต้องมีสแลบ สแลบ อ่ะ อยู่นี่ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ เออ มันต้องมีสาม โอเค เอา เออ สอง ถูกแล้ว มา เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง ส่วนอันนี้ก็ปิดข้างบนมา อยู่เฉยๆเลย โอ้ ตาย โอเค ได้แล้ว ได้แล้วนะ โอ้ อัดจนมืดเลย หมายถึงในเกม คลิปนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปนะ บ๊ายบาย